ต่างกันครูทำให้ดูข้อหนึ่งเศษ3ส่วน5ครูก็ต้องระบายกี่ส่วนลูก ระบายกี่ส่วนเศษ3ส่วน5เนี่ยครูระบาย3ส่วนก่อนระบายครูก็ระบาย2ให้แตกต่างกัน1ส่วน5 2ส่วน5และ3ส่วน5อันนี้คือเศษ3ส่วน5นะครับบวกกับอะไร1ส่วน5 1ส่วน5ครูระบายยังไงดีเนาะครูก็ระบายอย่างนี้นี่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 เห็นไหมนะครับอันนี้1ส่วน5รวมกันได้เท่าไหร่ลูกเมื่อกี้นี้ เศษ4ส่วน5เพราะนั้น3ส่วน5บวก1ส่วน5ก็เท่ากับ4ส่วน5เห็นไหม ข้ออื่นก็เช่นกันทำให้มันต่างกันนะสองอันนึกออกปะ
3 ส่วน5บวก1ส่วน5ใช่ไหมมันคือเลือกเครื่องหมายอะไร
เครื่องหมายบวก ทำไมพอนนอ่านเครื่องหมายบวกคุ้มไม่ออกเหรอ
กากบาทเลย
ไหนครับลูกโอเคโอเคเยี่ยม นะครับอยู่ได้เปล่านั่นแหละใช่ระบายให้ต่างกันอย่างนั้นแหละลูกไป โอเค
โอ้โหเขียนเครื่องหมายบวกเป็นเครื่องหมาย
โอเค ดังนั้นอะไรครับสรุปเป็นตัวเลข
คุณสมาครับ
ครับ
เหมือนติดหารเลยอะ
เหมือนติดนะ
เขียนเครื่องหมายบวกเป็นหาร
เหรอ ลายมือต้องลายมือ เขาบอกว่าคนเขียนหนังสืออ่านไม่รู้เรื่องจะเป็นลายมือหมอจริงป่ะ โอเคอันนี้อะไรโอ้แรงเงาเยอะแยะเลย สรุปเสร็จ ข้อ2เป็นไงลูกช่วยสรุปหน่อยสิข้อ2เศษ2ส่วน7บวก
บวก4ส่วน
4ส่วน7เท่ากับ
6 ส่วน
6 ส่วน7โอเคตอนนี้เราขี้เกียจอะไร
ระบาย
ขี้เกียจอะไรขี้เกียจระบาย
แต่หนูไม่ขี้เกียจเพราะว่าหนู
แล้วครูสมาร์ทอ่านอยู่ไหม
อันเยี่ยมเยอะ
นี่อัดอยู่ สีพี่มันตาเยียบเลย
แล้วครูไม่บอก
เอามี ครูหาไม่เจอทีแรกครูหาไม่เจอ โอเค
แย่
ระบายสองสีต่างกันคือเราหยิบแท่งแดงแท่งเดียวก็พอแล้วอะเพราะอะไรเพราะหนึ่งแท่งมันมีกี่สีนะ
สองสี่
สองสีอย่าทำของน้อง หายนะ โอเคโอเคพอแล้ว